It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Now essentially 2 versus 3, and Hungver ditch with a nice little position.
ดูด้วยกัน
And 6X is now the solo. That's and 6 and 6X. That's all that's left. Now essentially 2 versus 3, and Hungver
เออว่ะ
เรื่องของสล็อตนะคะ
little position.
เลยเนี่ยนะในส่วนของ
Ditch with and Hungver ditch with a nice
เออว่ะ
21เนี่ย
3
ขั้นต่ำสุดของทีมไทยก็คือ2
essentially
ขั้นสูงตอนนี้คือ4เลยนะยังมีโอกาสนะคะ
เออว่ะไอ้เหี้ยช็อตนี้โคตรเหม็น
ของ PCS 5ได้ก็คือจะได้อีกสล็อตและรวมถึงแน่นอนที่1ของไทยทีมไหนก็ได้ที่คะแนนสูงสุดของไทยได้แน่นอนนะแต่ถ้าเราทำแต้มได้ดีในการแข่งขันครั้งนี้
ไม่ แต่มันมีอีกอย่างหนึ่ง
เองนะคะหรือว่า Attack All Round หรือว่า Day Trade เนี่ยยังคงมีโอกาสสูงมากๆที่จะขยับ
มันมีอีกอย่างหนึ่ง มันมีอย่างหนึ่งก็คือ เน็ตเรามันปิง ไอ้นั่นอ่ะมันอาจจะเห็นว่าไอ้ตีอะน็อกอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ดิ ไม่น่านะเว้ย เออ ศพ เห็นศพผมว่าเห็นศพ มีโอกาสครับมีโอกาสที่จะเป็นศพ ไม่คือถ้าเห็นกล่องอ่ะมันมีโอกาสที่จะเป็นศพถ้าเขาไม่ได้ใช้เลือดเขียวอ่ะมันจะเป็นศพเว้ย ผมว่าเป็นศพ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง มันมีหลักฐาน มีรีแคปมีจอ ของ นักแข่งอยู่แล้ว ผมว่าศพ ผมว่าศพผมว่าศพ ผมก็ว่าศพ ผมว่าศพผมว่าศพ ไม่น่ามีอะไร
แน่นเลยเดี๋ยวต้องรอดูกันเต็มๆว่าอ่ะใครลงตรงไหน
ใช่ถ้าเขาไม่ได้ใช้เลือดสีเขียวอ่ะเขาจะเห็นกล่องเห็นศพ ผมว่าศพผมว่าศพผมว่าศพถูก แต่คือถ้ามันใช้เลือดเขียวอ่ะแล้วไม่เห็นศพอ่ะ เชี่ยแม่งเหม็นสัตว์อ่ะแม่งแบบเฮ้ย เฮ้ยเลยอ่ะกูเฮ้ยเลยอ่ะ ถ้ามึงแบบ บ้า
แล้วตอนนี้ปรากฏว่าทีมงานแจ้งมานะคะว่าเดี๋ยวขอส่งเบรกสักครู่ละกันนะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันนะคะในโดดที่4มิรามาก็สักครู่เดียวค่ะทุกคนรอกันด้วยนะจ๊ะ
ครับ
เดี๋ยวเขาตรวจสอบเองครับ อย่างผมยังไม่ใช้เลือดเขียวเลยผมใช้เลือดส้ม ผมก็เห็นศพเหมือนกัน ถ้าโปรนี่โดนแบนตลอดปีบอกเลย เออแม่งไม่มีสัมมาคาราเต้เลยเดี๋ยวกูสับแค่นั้น เดี๋ยวกูสับแม่งเลย ไม่มันน่าจะศพแหละมั้งไม่น่ามีอะไรหรอก อ่ะ ไหนๆก็พูดมาแล้วผมจะพูดให้ฟังเลย นะครับ คือมันมีโอกาสให้นักแข่งจะโปรไหมมี ถามว่ามีได้ยังไงมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วครับถ้าใครได้ดู PGI 2018 นะครับทีมไนท์ที่มาจากทางด้านของ North America เนี่ย มีคนชื่อ TechQS หรือ Texas หรือถ้าชื่อแบบตรงๆตัวเลยก็คือ TechQS ที่ได้ไปแข่งระดับโลก ที่กูไปมานี่แหละ โดนแบนเพราะว่าใช้โปรเลยนะโปรแกรมอ่ะโดนแบนย้อนหลังจากทาง PUBG นั่นแหละ โดนแบนย้อนหลังจากทาง PUBG ให้ดูเลยว่าคนไหน นี่ คนนี้ คนนี้เลยครับที่โดนแบนย้อนหลัง จากการใช้โปรแกรมช่วยเล่น จากโดนแบนจากทาง PUBG เลย นะครับอันเนี้ย เนี่ย อ้าวสัตว์กูนึกว่าปิดกล้องไปแล้วมึงอยู่ในความมืดมึงเหมือนกูปะเนี่ยอัศวินรัตติกาลอย่างนั้นหรือ เนี่ยแล้วมันอยู่แคมป์กันหมดเห็นปะเนี่ยมันมีแคมป์เว้ยบางคนมันก็อยู่แคมป์ แต่ไม่รู้ไอ้คนที่นั่นน่ะอยู่แคมป์หรือเปล่า รอ Official อ่ะดีที่สุดแล้วครับ แต่อันนี้จริงๆมันมีนักแข่งที่ใช้โปรแล้วโดนแบนย้อนหลังจริงๆมันมีจริงๆครับไอ้เรื่องนักแข่งอ่ะโดนแบนเพราะโปรอ่ะย้อนหลังอ่ะ แต่คือผมดูแล้วมันน่าจะเป็นศพเว้ยศพ ไม่อยากมีดราม่าอย่ามาสร้างกับทีมไทย เห็นเขาบอกว่าช่องแชทที่แบบว่าดราม่ากันเดือดๆคือช่องแชทต่างประเทศอะดิประเด็น เขาเรียกรีเฟกดีไม่ใช่โปร ผมว่าน่าจะไอ้นั่นแหละน่าจะเห็นศพ เห็นศพ มากกว่า ไม่มีอะไรหรอก คิดมากกันไปเอง คิดอะไรได้ครับคิดอะไรก็ได้แต่อย่าคิดไปเองแค่นี้ เกม4แล้วเกมนี้ผมเจอมิดเคอันอะมิลาม่าด้วยกูบอกเลย ที่1 18 คิวไปขำๆ